ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอตนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะครับนะประจำเดือน ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะครับนะหกสิบแปดนะเราจะเปิดด้วยไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพนะครับนะเนื่องจากว่าศาสตร์นี้เป็นศาสตร์เสี่ยงนะครับนะเป็นศาสตร์เสี่ยงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะตัวตนเราเป็นยังไงนะครับที่เราเรียกว่าตนุที่แปลว่าตัวตนเรานะครับเป็นยังไงเราจะข้องแวะอะไรยังไงในช่วงของนะครับเดือนนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะได้ไพ่หนึ่งเจ็ดนะครับนะไพ่หนึ่งเจ็ดก็ถือว่าเป็นไพ่คู่ธาตุไฟนะครับเป็นไพ่แห่งความร้อนแรงเป็นไพ่เป็นไพ่แห่งความกระตือรือร้นเป็นไพ่แห่งความมุ่งมั่นนั่นก็หมายถึงว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณจะมีความมุ่งมั่นในลักษณะต่างๆนะครับนะด้วยความที่ดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับคุณจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของ connection การติดต่อการเข้าหาการไปปฏิสัมพันธ์นะครับในลักษณะต่างๆนะครับแล้วด้วยความที่ดาวเสาร์เองเนี่ยนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกร นะเราจะเรียกว่าภพ มรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะครับนั่นก็หมายถึงว่าในช่วงของนะครับเดือนนี้คุณก็มีเกณฑ์นะครับที่อาจจะต้องไปคอย เอ่อ support นะครับนะเพื่อนฝูงสังคมหรืออาจจะเป็นพวกพี่น้องนะครับหรือทำอะไรที่มันตอบ เอ่อความต้องการของสังคมนะครับนะถ้างานที่เกี่ยวเรื่องของคำปรึกษาอะไรเงี้ยจะเหมาะนะเป็นที่ปรึกษาเป็นที่อะไรกับความเครียดหรือความกังวลคนที่เป็นอาชีพที่เกี่ยวเรื่องของการซ่อมรักษาบำรุงเนี่ยจะได้รับผลดีนะด้วยความที่ดาวอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะเป็นการติดต่ออยู่แล้วดาวเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวมรณะก็แปลว่าความเสียใจในความที่เสาร์กับอาทิตย์กับเสาร์เขาเป็นคู่ธาตุกันก็เลยกลายว่าเราเนี่ยเข้าไป support ไปช่วยเหลือก็งานที่เกี่ยวเรื่องของการซ่อมรักษาหมออ่าหรืออะไรที่เกี่ยวเรื่องของการช่วยเหลือให้คนอื่นหรือสังคมเขา ผ่อนคลายจากเรื่องต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าดีนะนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จด้วยความที่เป็นคู่ธาตุไฟนั่นเองนะครับนะอ่ะโอเคนะครับเรื่องของการเงินนะครับเป็นไงบ้าง การเงินได้เก้าสาม นะฮะ ก็ถือว่าถือว่าดีนะนะครับด้วยความที่ดาวเก้าเนี่ยเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวความเชื่อเป็นดาวแบบถ้าให้ผลดีก็จะแบบฟุกๆไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนาะแล้วดาวอังคารเนี่ยมาจากภพเรือนที่ดีนะฮะมาจากราศีเมษนะ มาจากเรือนลาภะเลยแปลว่าราภผลนะครับนะนั่นก็หมายความว่าตัวของคุณเองจะมีความโชคดีนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับที่แน่นอนนะครับเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหาอีกแล้วนะครับด้วยความที่ดาวอังคารเนี่ยนะครับท่านมาจากราศีพิจิกด้วยนะครับในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกภพอรินั่นก็หมายความว่าตัวของคุณเองนะครับจะประสบผลสำเร็จเนี่ยก็คือการเข้าไปแก้ไขปัญหา ให้กับใครก็สุดแท้แต่เนี่ยนะครับแล้วถ้ามันดิวได้อะไรได้เนี่ยคุณก็จะได้เงินก้อนโตเลยนะครับนะก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับน่าจะเป็นโค้ชหรือเป็นศิลานีหรือเป็นคนคอยช่วยเหลือต่างๆเนี่ยนะจะได้รับผลดีนะเพราะว่าตนุเราเนี่ยมันเป็นสัมพันธ์กับสังคมและสัมพันธ์กับมรณะไงนะฮะเสาเนี่ยและดาวพระดาวเกตเนี่ยสัมพันธ์อริแต่มันเชื่อมโยงคำว่าลาภผลด้วยนั่นก็หมายถึงว่าตัวคุณเนี่ยนะครับใครมีปัญหาหรือใครทุกข์หรืออะไรคุณเข้าไปขันอาสานะครับนะเดี๋ยวคุณจะได้บางคนเอ่อโพสต์อยากจะขายรถขายบ้านเนี่ยอ่าบางทีคุณมีอาชีพเกี่ยวเรื่องของการขายบ้านขายรถหรือรู้จักคนเยอะคุณก็เข้าไปขันอาสาเข้าไปทำเข้าไป active อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะทำให้คุณได้เงินได้ทองได้อะไรใครที่มีปัญหาอะไรหนูคุณเข้าไปเนี่ยทำให้คุณได้เงินก้อนโตเลยนะครับบางทีเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็มีเพราะมีดาวพระเกตเข้ามากำกับด้วยนะครับมันเป็นเรื่องของโชคชะตาด้วยนะครับนะอ่ะต่อไปครับเพื่อนฝูงสังคมเขามองคุณยังไงนะครับนะมีชื่อเสียงไหม ได้หนึ่งสี่นะครับนะหนึ่งสี่นะครับเป็นคู่ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นคู่ วิชาการนะครับ แล้วก็เป็นคู่น่าเชื่อถือนะดาวที่เป็นดาวเชื่อถือดาวพุธเป็นดาวสื่อสารเนาะนะครับก็ถือว่าดีนะครับคุณจะมีเกียรตินะครับมีคนให้เกียรติคุณนะครับมีคนให้ความเคารพนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับดาวอาทิตย์นะครับก็มาจากเรือนสหชะพอดีเลยนะครับมาจากในราศีสิงห์นะคุณก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการติดต่อพอดีพบสหชะแล้วได้ได้ดาวสหชะมาเสริมเนี่ยหมายถึงว่ามันจะโดดเด่นเรื่องของการ connection การติดต่อและดาวพุธเป็นดาวตัวตนของคุณคุณสามารถโชว์ศักยภาพนะครับตัวตนนะครับของคุณได้เต็มที่เลยคุณมีดีอะไรคุณงัดมาได้เลยถ้าไปเจรจาไปสื่อสารไปทำธุรกิจการค้าอะไรเนี่ยคุณพยายามนำตัวตนนะครับนำความเป็นตัวของตัวเองของคุณเนี่ยนะครับมานำเสนอเนี่ยคุณจะประสบผลสำเร็จนะครับได้อย่างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวุฒิการศึกษาไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ทำงานไม่ว่าจะเป็นอะไรเงี้ยคุณจะได้รับการยอมรับด้วยความที่ดาวพุธเนี่ยนะครับท่านมาจากอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันเนี่ยนะฮะเราจะเรียกว่าภพ พันธุนะครับที่แปลว่าเรื่องของการศึกษาหรือเครดิตอะไรของคุณอะไรประมาณนี้นะครับนะอาจจะแบบเฮ้ยฉันเคยทำงานที่บริษัทนี้บริษัทใหญ่นี้ทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมีโปรไฟล์ที่โอเคเลยนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะฮะเลือกใช้สิ่งที่เรามีให้เป็นประโยชน์นะครับก็จะประสบผลสำเร็จได้นะจ๊ะเอาล่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูในเรือนของพันธุนะครับที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์ นะ พันธุบรรยากาศในบ้านบรรยากาศในครอบครัวเป็นยังไงได้เจ็ดเก้านะครับนะอ่านะครับนะก็อาจจะมีเรื่องวิตกกังวลนิดนึงนะครับนะกับเรื่องของที่บ้านนะครับอาจจะเรื่องอาจจะคิดเครียด นะฮะด้วยความที่ดาวเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวที่เกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อโทษทุกข์นะฮะดาวพระเกตเนี่ยไปกระตุ้นนะฮะกระตุ้นทำให้ทุกข์เข้าไปใหญ่เลยนะฮะทีนี้เนี่ยบางทีก็อาจจะมีครอบครัวแต่ละครอบครัวมันจะไม่เหมือนกันนะครับ นะก็อาจจะมีปัญหาที่ต้องเข้าไปเคลียร์เข้าไปจัดการนะครับก็ก็ต้องใช้สตินะครับนะบางที ถ้าเราไม่รู้จักควบคุมอารมณ์หรืออะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะทำให้ตัดญาติตัดพี่น้องตัดอะไรกันได้เลยนะนะครับเพราะมันมันเครียดนะนะฮะเราดูจากเนี่ยมือเห็นไหม เอามือมาทาบหน้าตัวเองอ่ะเขาเรียกว่าหาเรื่องใส่ตัว นะถ้าเราดูดูจากตรงเนี้ยเขาว่าหาเรื่องใส่ตัวบางทีเรื่องมันไม่มันไม่ได้เครียดมากเราก็ทำให้มันเครียดนะเรื่องมันเล็กเราก็ทำให้มันใหญ่อะไรอย่างเงี้ย นะเขาเรียกว่าหาเรื่องใส่ตัวอันนี้คุณต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งคุมสติให้ดีจะได้ไม่มีปัญหาอะไร นะครับนะก็ถือว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีทำอะไรไปมันจะย้อนเข้าตัวเองหมดนะไม่ค่อย คือบางที เราอาจจะเจอสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างนะซึ่งบางครั้งเราก็ไม่ควรที่จะหักหันน้ำใจบางทีอาจจะเป็นคนในครอบครัวอาจเป็นญาติหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยบางที แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมบางอย่างอาจจะทำให้ตัดญาติตัดพี่น้องเลยก็มีนะอันนี้ก็ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ ลูกหลานบุตรหลานกันนิดนึงนะฮะเป็นไงบ้างลูกหลานบุตรหลานผู้ใต้บังคับบัญชา โอเคโหมิตรดีเลยใช้อะไรได้หมดนะฮะดีมากนะครับ ลูกน้องนะฮะก็สามารถที่จะเมคหรือผลิตเงินให้เราได้สินค้าผลิตภัณฑ์ก็สามารถเมคผลิตเงินและถึงใครถึงเราเลยนะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราบริหารจัดการบุตรบริวารลูกน้องได้ดีสั่งการอะไรต่างๆเขาจะเชื่อฟัง นะครับด้วยความที่มันเป็นมิตรกันเนี่ยมันก็ช่วยแบบว่าโอ้โหเต็มที่เลยอ่ะนะครับดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณด้วยครับ นะนะถึงตัวตนของคุณก็คือดาวพุธนะซึ่งเป็นตัวตนของคุณเนี่ยนะครับเมื่อสองสี่นะครับนะอยู่ในเรือนปุตตะก็แสดงว่าไอเดียจินตนาการการริเริ่มการลงทุนการอะไรของคุณเนี่ยจะทำให้คุณประสบผลสำเร็จในช่วงของเดือนนี้ก็ยินดีด้วยนะครับนะบริหารจัดการอะไรไปก็จะได้รับการผลักดันสนับสนุนจากลูกหลานบุตรหลานนะครับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับนะก็ยินดีด้วยถือเป็น เลขที่ดีมากนะครับนะอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ศัตรู หนี้สินปัญหาอุปสรรคซิว่ามันมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูซิ อ่ะ ได้เจ็ดสามระมัดระวังความขัดแย้งนะครับ คือไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่อาฆาต เป็นไพ่อาฆาตแค้นนะครับนะแล้วดูเนี่ยแบบ มีทั้งไฟมีทั้งน้ำสายฟ้ามีทั้งน้ำแข็งอยู่ในตัวเดียวกันหมดเลยเนี่ยนะฮะนั่นก็หมายความว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่างของเราเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบ เกลียดขี้หน้ากันไปตลอดชีวิตเลยก็มีนะครับเงาไม่เหยียบไม่เผาผีกันเลยก็มีเหมือนกันนะคุณระมัดระวังนิดนึงนะครับด้วยความที่ดาวเสาร์เนี่ย นะครับมาเยอะเหลือเกินนะนี่นี่เรือนครอบครัวทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ตนุคือตัวเรา เสาพันธุเนี่ยเนี่ยแถวเนี้ย คือคุณจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับจะจะทำอะไรยังไงเนี่ยให้แคร์ความรู้สึกคนอื่นนิดนึง นะครับเพราะว่ามัน ถ้าเกิดว่าจริตเราเป็นคนที่แบบผงๆตรงมาตรงไปนี่อันนี้น่าห่วงเลยเพราะว่ามันจะสร้างศัตรูโดยที่ตัวของคุณเองไม่รู้นะเราคิดว่าเฮ้ยเราเป็นคนตรงๆเราเป็นคนแฟงๆเราเป็นคนแบบชัดเจนคุณต้องเข้าใจฉันนะเขาไม่เข้าใจกับคุณหรอกครับเขาเขาแบบ เขาบางทีเขาเกลียดคุณเลยเขาไม่ชอบคุณเลยนะหลายๆอย่างนะคุณระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า เอ่อไพ่นี้เป็นไพ่ถ้าพูดถึงบรรดาร้อยใบนะ เจ็ดสามสามเจ็ดนี่คือน่ากลัวมากอ่ะมันแบบ มันสามารถทำลายร่างกายกันได้เลยอ่ะนะฮะก็อันนี้น่าห่วงนะนะครับพยายามอย่าสร้างศัตรูใจเย็นๆอะไรที่ที่ลดได้ก็ลดนะครับปัญหามันจะบานปลายนะครับมันจะมีปัญหามากแล้วมันก็จะถึงตัวเราด้วยนะครับด้วยความที่ ดาวเสาร์อ่ะ นะฮะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณด้วย นะฮะ ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ย นะครับดาวอังคารเนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณด้วยที่แปลว่าอุปสรรค นะเออนะครับก็ต้องระมัดระวังแน่นอนอ่ะมันมาจากเรื่องของความพึงพอใจเรื่องของ ความ อะไรอ่ะให้คนอยากให้คนดูแลอะไรประมาณนี้ด้วยความที่อังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะไง แปลว่าลาภผลผลประโยชน์อะไรเงี้ยบางทีไปขัดนู่นนี่นั่นกันมันก็ ทำเป็นความแค้นอันนี้น่ากลัวนะนะระมัดระวังหน่อยนะครับนะอ่ะต่อไปครับเรื่องคู่ครองหน่อย นะฮะคู่ครองแฟนคู่สัญญาเป็นไง นะฮะคนโสดคนมีแฟนแล้วเป็นไง อ่าบุพเพมาแล้ว นะก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมรู้สึกใจหวิวใจเต้นทำไมรู้สึกเจอคนนี้แล้วรู้สึกชอบนะฮะก็ถ้าถ้าตามศาสตร์ดาวเลขเก้าเนี่ยมันแปลว่าเป็นเรื่องของ เอ่อบุญทำกรรมแต่งอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นบุญทำกรรมแต่งภพนั้นปรากฏว่านี่มันอยู่ในเรือนคู่ พอมันอยู่ในเรือนคู่เนี่ยมันก็เป็นลักษณะของ เอ่อเป็นคู่คู่ครองคู่ในอดีตชาติคู่อะไรประมาณนี้ถ้าเรารู้สึกว่าคนนี้ดีเหลือเกินโอ้โหดีมากๆอะไรประมาณนี้ก็นั่นแหละก็ยินดีด้วยนะครับก็สวรรค์สรรสร้างนะฮะบุญทำกรรมแต่งให้เจอคนดีแต่ถ้ารู้สึกโอ้ทุกข์ทุกข์เหลือเกินชีวิตฉันทุกข์ทุกข์ก็ขอให้รู้ว่าเนี่ยมันคือเจ้ากรรมนายเวรแล้วล่ะนะฮะก็เอาโหสิกรรมกันไปอะไรกันไปนะถ้ามันไปไม่ไหวมันไปต่อกันไม่ได้จริงๆก็นะฮะเลิกลา convert ออสตากันด้วยดีนะครับนะอย่างนั้นได้เพราะมันเป็นเรื่องของเรื่องของกฎแห่งกรรมมันเป็นเรื่องของกรรมเป็นเรื่องของอะไรประมาณนี้ถ้ามันสัมพันธ์กับดาวพระเกตุนะนะครับนะก็ประมาณนี้นะอ่ะต่อไปครับเรื่องของสุขภาพเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ นะครับเป็นยังไงบ้างต้องระมัดระวังอะไรนะครับได้ไพ่เก้าศูนย์นะครับก็เรื่องของอากาศนะเรื่องของอากาศเรื่องของ เอ่อลม นะฮะเรื่องของบางทีมันเป็นเรื่องของ ของอะไรอ่ะสายมูสายอะไรด้วยนะระมัดระวังหน่อย นะครับนะเพราะว่าดาวดาวเก้าดาวศูนย์เนี่ยมันเป็นดาวประสาท เป็นดาวประสาทเป็นดาวแบบว่า เออคิด คิดจินตนาการไปเรื่อยไปอะไรเงี้ยออกแนวเพ้อเพ้อฝันฝันออกแนวอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะเจอจากคนที่ที่หลอนยา นะเนี่ยพวกหลอนยาพวกพวกเสพยาอะไรไปเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับนะเก้าสิบมันเป็นเรื่องของเคมีบางสิ่งบางอย่างด้วยบางทีกินยานอนหลับมากเกินไปกินอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังนะนะครับสำหรับคนที่บางทีมันมีความเครียดบางทีเป็นโรคนอนไม่หลับเป็นโรคไมเกรนเป็นโรคอะไรเงี้ย อ่าได้เก้าสิบเนี่ยเป็นเรื่องของข้อกรรมเวรการหาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระนะครับคาถามหาเมตตาใหญ่แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรก็จะดีขึ้นนะครับนะอ่ะนะครับ โอเคต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูความสำเร็จก่อน อะไรที่จะเป็นตัวทำให้เราเกิดความสำเร็จนะครับในชีวิตเราในช่วงของเดือนนี้อะไรคือปัจจัยเจ็ดสี่นะครับคู่นี้เป็นคู่สมพลนะฮะเป็นคู่แห่งความร่วมมือนะครับคนที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จก็คือคือเกี่ยวกับเรื่องของมรณะ นะเรื่องเสียนะฮะซ่อมเสริมรักษาอะไรประมาณนี้ก็จะเหมาะกับงานที่เกี่ยวเรื่องของการซ่อมรักษาบำรุงช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะฮะจะเหมาะนะตัวช่วยของเราจะเป็นประมาณนี้ด้วยความที่ดาวเสาร์ท่านมาจากเรือนมรณะ มรณะก็เป็นเรื่องของเอ่อความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังเนาะนะฮะส่วนดาวพุธเนี่ยเป็นตัวเราเอง นะครับนะตัวที่จะช่วยเราเองก็คือตัวเราเองความสามารถของตัวเราเองนะส่วนลักษณะของการจะทำให้เราประสบผลสำเร็จนะครับก็คือการร่วมมือกันด้วยเสาร์กับ พระเสาร์กับพระพุธเนี่ยสี่กับเจ็ดเนี่ยเขาเป็นคู่สมพลร่วมมือนะครับบางทีอาจจะไปดีลงานไปอะไรเงี้ยไปร่วมงานแผนกนู้นแผนกนี้แผนกนั้นอะไรเงี้ยที่เขามีปัญหาเนี่ยแล้วคุณก็ไปโชว์ฟอร์มไปอะไรเงี้ยก็จะทำให้คุณเองเนี่ยมีชื่อเสียงนะครับเป็นที่ยอมรับอะไรประมาณนี้นะครับนะก็คือการร่วมมือนั่นแหละอ่ะต่อไปครับเกี่ยวเรื่องของการงาน งานคุณเป็นอย่างไร งานมีปัญหาเยอะนะฮะอืม โอ้โห สามศูนย์ นะ สามศูนย์เจ็ดสามหนึ่งเจ็ด เออก็ถือว่า มันมีเกณฑ์ที่มันจะแตกหักกันนะฮะนะก็ถนอมน้ำจิตน้ำใจกันนิดนึงนะครับบางทีงานมันเข้ามามัน มันไม่เข้ามันไม่เข้าใจกันนะก็ค่อยถ้อยทีถ้อยอาศัยไปนะอย่าอารมณ์เสียอย่าอะไรประมาณนี้งานเนี่ยมันมีปัญหานะฮะงานมีปัญหาเนี่ยมันทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดความเข้าใจผิดนะครับเกิดการปะทะกันดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับในเรื่องของการต่อสู้อยู่แล้วมฤตยูนี่ก็ภัยอาเพศนะครับเขาเรียกว่าดาวสงครามสามศูนย์เนี่ยเป็นดาวสงครามเป็นดาวการทะเลาะแล้วมันอยู่ในเรื่องของการงานเนี่ยมันทำให้ร้อนรุ่มร้อนใจนะฮะแล้วก็ด้วยความที่อังคารท่านมาจากเรือนอริก็คือปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของยอดยอดขายยอดอะไรก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าดาวอังคารอีกภพเรือนมาจากราศีเมษ นะครับบางทีเนี่ยคนที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของที่มีเกี่ยวเรื่องของตัวเลขเกี่ยวเรื่องของยอดเกี่ยวเรื่องของเอ่อการเติบโตของบริษัทเนี่ยช่วงนี้จะค่อนข้างจะเครียดนิดนึงนะฮะมันเหมือนกับแบบว่า เอ่อมาโทษเราคนเดียวอ่ะงานทำเป็นสิบคนแต่มาโทษเราคนเดียวว่าเฮ้ยเราทำผิดเรานู่นนี่นั่นเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่เป็นธรรมเนี่ยคนทำตั้งสิบคนมาด่าเราคนเดียวอย่างเงี้ยมันทนมันทนไม่ไหวนะแล้วมันตะบะแตกเลยอ่ะคือมันไม่มีความเป็นธรรมบางทีมันรวมหัวกัน นะฮะมาลุมถึงเราคนเดียวอ่ะ ให้เราเป็นแพะรับบาปอย่างเงี้ยแล้วใครมันจะไปทนไหวเอาจริงๆอ่ะมันก็ทนไม่ไหวอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า เราก็ ก็ต้องใจเย็นๆนะฮะค่อยๆแก้ไปทีละเปลาะแล้วกันนะครับนะว่าไอ้เรื่องของปัญหาเนี่ยบางทีมันโดนลุมอ่ะมันก็แหม เด็กใครเด็กใครเด็กนู้นเด็กนี้อะไรเงี้ยมันทำให้ความเครียดแล้วมันมันเครียดสะสมนะอันนี้เรามันระวังหน่อยสำหรับชาวราศีเมถุนอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องโชคลาภนิดนึง โชคลาภ คุณจะเป็นเศรษฐีใหม่ในวันหวยออกหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน เจ็ดสิบนะถ้าชอบนะถ้าชอบเลขนี้นะรู้สึกใจหวิวใจเต้นรู้สึกว่าใช่เลยก็บริหารจัดการได้นะครับเจ็ดสิบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาตามภพเรือนก็นะครับก็อาจจะเป็นเลขฝาโลง นะครับนะใครมีงานขาวดงขาวดำแล้วก็ลองดูซินะครับอายุเท่าไหร่อ่าอะไรยังไงลองดูนะครับเกี่ยวเรื่องของ เอ่อเกี่ยวเรื่องความเศร้าโศกเสียใจเนี่ยก็สามารถบริหารจัดการได้ถ้าเอาตามความหมายภพเรือนนะถ้าเป็นของเราเนี่ยถ้ารู้สึกว่าเฮ้ย เอ่อเกี่ยวกับ อายุของของคนที่ล่วงลับไปแล้วจะเป็นใครก็ได้นะจะเป็นคนในบ้านก็ได้หรือเป็นนอกบ้านก็ได้แต่เรารู้สึกว่าใจหวิวใจเต้นรู้สึกว่าเฮ้ย มันมันใช่อะไรเงี้ยเขาสามารถบริหารจัดการได้นะส่วนใหญ่มันก็จะเกิดพวกความสูญเสียเรื่องทำให้มันเศร้าใจอ่ะที่มีเชื่อมโยงกับตัวเลขคุณก็บริหารจัดการได้นะครับนะนะครับต่อไปครับสุดท้ายครับ ความวิบัตินะฮะความเสียหายสิ่งที่จะทำให้เราวิบัติสิ่งที่จะทำให้เราติดคุกหรือสิ่งที่ทำให้เรายุ่งวุ่นวุ่นมันคืออะไรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูซิ สองห้านะครับนะก็เรื่องเงินนะฮะเรื่องเงิน เรื่องเงินกับเรื่องของการงานนะฮะนะก็อาจจะเป็นในเรื่องของการทุจริตหรืออะไรไงคุณระมัดระวังหน่อยนะนะครับนะจริงๆสองห้าเนี่ยเป็นคู่ธาตุดีนะถ้าไปอยู่ในภพเรือนอื่นนี่โหอวยฉ่ำเลยอะแบบอย่างงู้นอย่างงี้นะแต่ถ้าเกิดมาอยู่ในเรือนวินาศมันก็เป็นเหมือนเข้าเกณฑ์ไม่ดีอะเกณฑ์เหมือนเข้าเกณฑ์พินทุบาทอะนะครับอันนี้เราก็ต้องทายเสียนะครับด้วยความที่ดาวจันทร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะดาวพฤหัสเนี่ยนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่คู่สัญญานะฮะแล้วก็เป็นเรื่องงานเนี่ยคุณมีเกณฑ์นะฮะที่จะโดนเรื่องของคู่สัญญาฟ้องร้องนะครับเกี่ยวเรื่องของการผิด เบี้ยวเบี้ยวเรื่องเช็คเรื่องอะไรประมาณนี้นะก็พยายามเคลียร์เคลียร์เขาถ้าเกิดว่าเรารู้สึกมันไม่ไหวก็โทรไปเคลียร์เขาก่อนอะไรเขาก่อนก็ต้องมีเหตุผลที่พอสมควรแหละเพราะมันจะเกี่ยวกับคู่สัญญามันจะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับมันจะเกี่ยวเรื่องของวิถีชีวิตของเราเนี่ยก็ลองระวังไอ้ตรงนี้มันจะทำให้เรามีปัญหานะทำให้เราเองเนี่ยอาจจะ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ มีปัญหาเรื่องคดีความต่างๆนะแล้วก็อยากจะให้เรามัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดสนใจไพ่องค์พ่อพระศิวะก็สามารถติดต่อได้ตะกร้าของต่อต่อนะครับแล้วก็นะถ้าบ้านแดงก็ติดต่อมาทางบ้านเขียวนะครับก็สามารถได้นะครับอ่ะก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ